สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับเจ้าชายอีกครั้งนะครับ ผมเห็นในกระแสโซเชียลและก็กระแสสังคมด้วย ทั้งทางลับและก็ไม่ลับ ก็ได้รับข่าวรับทราบหลายเรื่องด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงยอมรับ ใช้หัวข้อว่ายอมรับเลยนะครับ หนึ่ง เมื่อฉันทามติที่เราได้ต่อสู้กันมา อย่างมากมาย หลายเรื่องที่เราต่อสู้ สาดโคลน สาดน้ำเทน้ำ เลื่อยขาเก้าอี้เตะตัดแข้งตัดขาสารพัดจากวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ที่ได้มีการยุบสภา และก็ประกาศรับสมัคร สส แบบแบ่งเขต เดือนเมษายนนะฮะ จากวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด นี้นะครับ แล้วก็แบบรายชื่อจนมาสู่ขบวนการสิ้นสุด นั่นก็คือการลงคะแนนของประชาชนเป็นฉันทามติ ทั่วประเทศที่เลือกและคิดแล้ว คบยตัวใหญ่ๆแล้วคิดวิเคราะห์แยกแยะหมดแล้วนะครับ ก็คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา สาม วันนี้เองนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เองเนี่ยฮะเจ้าชายอยากจะเรียกร้องนะครับ อยากจะเรียกร้องให้ทุกๆคนสงบปาก สงบคำ นิ่งนิ่ง และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่ามาเสียอกเสียใจว่าฉันลงผิด ฉันกาผิด ฉันเลือกผิด ฉันเข้าใจผิด ฉันทามติในรอบนี้ออกมาแล้วนะครับ แบบแบ่งเขตเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสอง เขต เป็นเพื่อไทยกับก้าวไกลที่ได้เท่ากันเป๊ะ ท่านผู้ชมครับ เหมือนเขียนสคริปต์ เหมือนแบ่งกันไว้เรียบร้อยนะฮะ ใครไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่มันเกิดขึ้นแล้ว แต่แบบ Popular Vote ครับ พรรคเพื่อไทยได้ สิบ กว่าล้านเสียงหน่อยๆ ไม่ถึง สิบเอ็ด ล้านเสียงนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมัยนั้นเพื่อไทยเนี่ยได้ Popular Vote อยู่ เก้าจุดเจ็ด ล้านเสียง ซึ่งแตกต่างจากจากสมัยไทยรักไทยเดิม ปี สี่สิบแปด เนี่ยนะครับ สิบแปด ล้านเสียง แต่มาครั้งนี้นะครับ เพื่อไทยได้ สิบ กว่าล้านเสียงหน่อยๆ ฮะสำหรับ Popular Vote ส่วนก้าวไกลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ สิบสี่ ล้านเสียงนี่นะครับ ได้ สิบสี่ ล้านเสียง ก็ถือว่าเป็นฉันทามติที่คนอยากจะให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี มิฉะนั้นไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นอะไรที่มันจะขัดแย้งมากมายกว่านี้นะครับ ผมอยากจะใช้คำว่าประชาชนเลือกมา ประชาชนเลือกมา จะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายไม่ค้านฝ่ายเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับอย่าขัดใจกันเลย นะฮะฉันทามติครั้งนี้เขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาอยากได้นายกอย่างคุณพิธา เห็นว่าพูดแล้วจะทำไหม มันมีอยู่หลายอย่าง ในตัวของคุณพิธามีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย สิ่งคนที่เห็นด้วยก็คือเชียร์อยากจะได้ก้าวไกลมาจัดตั้งรัฐบาลและให้คุณพิธานี่เป็นนายกรัฐมนตรี คนที่ไม่เห็นด้วยก็อยากจะ เห็นว่าคุณพิธาทำได้จริงไหมคุณพิธา เป็นนายกได้ไหม และรักษาคำพูดได้ไหมมันจะมีอยู่แบบนี้นะครับสังเกตจากคะแนน popular ครับ แบบแบ่งเขตนี่นะฮะเลือกเพื่อไทย แบบแบ่งเขตเลือกลุง เลือกป้าเลือกอะไรก็แล้วแต่แต่แบบ popular vote มาลงให้ก้าวไกล นั่นแสดงว่าอยากจะทดลองอยากจะเห็นฉันทามติอันนี้อย่าขัดครับประชาชนเลือกมานะฮะมิฉะนั้นทุกคนจำได้นะครับใน YouTube มีใน TikTok มีในสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆมีแม้กระทั่งตอนที่ผมไปนั่งดีเบตด้วยนะครับไปสอบถามด้วยไปอะไรต่างๆด้วยหลายๆพรรคหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็มีหลักฐานที่ถ่ายทำเก็บเอาไว้นะครับ ว่าท่านได้พูดอะไรเอาไว้ตกลงเอาไว้ท่านบอกว่าท่านจะเคารพเสียงประชาชนมติประชาชนเป็นที่สิ้นสุดพรรคไหนที่ได้คะแนนสูงสุดให้พรรคนั้นจัดตั้งรัฐบาล และ ถึงแม้ว่าจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่ได้ร่วมรัฐบาลก็จะ โหวต ให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามเสียงประชาชนที่เลือกมา จากพรรคที่ได้คะแนนสูงสุด ท่านผู้ชมครับ อันนี้แหละครับ เราจะคอยดูกันและเราจะยิ่งตัดสินง่ายในสมัยหน้า ผมเชื่อว่าการการบริหารประเทศครั้งนี้เนี่ย ผมให้อยู่ไม่เกินสามปีอาจจะสองปีกว่าเท่านั้นเองนะครับก็ยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่ นะฮะการที่จะมีรัฐประหารหรือไม่ผมไม่แน่ใจ ผมเชื่อเหลือเกินว่าคงไม่เกิดขึ้นในเศรษฐกิจที่มันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับและประชาชนกำลังให้ความสนใจแบบนี้ และพร้อมกันลงประชามติว่า เราไม่เอาทหารแล้วนะเราไม่เอาพวกแก่ๆค้ำคึเราไม่เอาพวกล้าหลังเราไม่เอาพวกที่ คิดแบบสมัยเก่าแล้วนะ มิฉะนั้นวันนี้ หลายๆคนที่เขาเรียกว่าสวะการเมืองก็คือท่านสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวที่มาจากรัฐประหารคณะปฏิวัติ อย่าขัดใจเลยครับมันเป็นประชามติของประชาชน จงโหวตเถอะครับ จะโหวตหรือไม่โหวตไม่เป็นไรสวแต่พวกสสทั้งหลายพรรคการเมืองทั้งหลายคุณจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่ได้ร่วมรัฐบาลคุณก็ต้องโหวตตามเสียงประชาชนมติประชาชนที่เขาเลือกมาครับต้องสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกครับ และการบริหารจะได้เดินต่อและเราก็จะได้ มีกินมีใช้กัน เพื่อไทยไม่เป็นไรครับเพื่อไทยก็อยู่ร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนะครับเอาอย่างนี้ ให้กลับไปคิดดีๆวิเคราะห์แยกแยะ ควยตัวใหญ่นะครับขอบคุณทุกการที่ ออกความคิดเห็นขอบคุณทุกท่านที่มี ความคิดดีๆและชื่นชมยินดีกับพรรคก้าวไกลด้วยและผมเจ้าชายก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะฮะหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ